ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ มาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาได้ครับพี่โทรมาได้ครับ add ไลน์ได้เลยครับ 0947570556 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ พระอุปคุตพี่ เก่ามากครับพี่สำริดครับ พระอุปคุตปางจกบาท หน้าตัก5 นิ้วอุด ก้นดินไทย1,500 บาทจ้ะพี่ ชอบโทรมา add ไลน์มาครับสวยมากเก่ามากครับพี่ พระบูชาหลวงปู่ทวดพี่ เนว่านครับ2497นี่ครับพี่เหมาบ้านมาได้นะครับ ถ้าใครชอบก็โทรมา add ไลน์มานะครับ ใครดูเป็นก็โทรมา add ไลน์มานะครับ งดนาบ้านนะครับ นี่ครับพระเหมาบ้านมาครับ เอา 1,500 บาทจ้ะพี่ นี่ครับ 1,500 บาทครับ ชอบดูเลยนะครับโทรมาครับ add ไลน์มาครับพี่ หายากครับ สวยมาก แต่มีอีกหนึ่งองค์ครับพี่ พระบูชาหลวงปู่ทวด2497ครับ ขนาดบูชาครับ 1,500 บาท ใครชอบองค์ไหนทักมาครับพี่ 1,500 บาทครับ หลวงปู่ทวดนี่ ท่านเก่งทุกอย่างดีทุกอย่างแม้กระทั่ง แค่รูปในหนังสือพิมพ์ยังมีพุทธคุณเลยครับพี่ 1,500 บาทครับชอบโทรมา add ไลน์มาครับ มีพระกุครับเชียงแสนสิงห์หนึ่งหน้าตัก3 นิ้ว ถึง3 นิ้วครึ่ง เก่าขี้กุเดิมเลยพี่สำริดเลยครับ องค์นี้900 บาทจ้ะพี่900 บาทครับ โอ้โห พระปิดตาพิมพ์ปั้นขนาดบูชาหลวงพ่อแก้ว สวยมาก มีจานเนี่ยครับ จานเต็มสูบ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับขนาดบูชา องค์ใหญ่หน่อยครับจานเต็มสูบเลยพี่ เอา600ครับองค์นี้600ครับ600 บาทครับปลายทางบอก50 บาทนะจ๊ะ ช่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานช่อเล็ก องค์นี้มี9 องค์ครับ700 บาทจ้ะพี่ เก่ามาก พิมพ์นิยม ยกช่อเลยพี่9 องค์ครับ700 บาทครับพี่ชอบโทรมา add ไลน์มานะ และนี่พี่ผมมีมีด หลวงพ่อเดิมครับ ยาวประมาณ20กว่านิ้วครับพี่ดูครับ20กว่านิ้วจานเต็มเลย มีดาบ ฟ้าฟื้นหลวงพ่อเดิมครับนี่จานหลวงพ่อเดิม ยาว20กว่านิ้วพี่ มีดาบฟ้าฟื้นหลวงพ่อเดิม นี่ครับ จานเต็มเลยพี่20กว่านิ้วนะพี่นะยาวนะ20กว่านิ้วอะพี่ สวย สวย สวยครับพี่สวยมาก สวยมากครับพี่เอา 2,000 บาท 2,000 บาทพี่20กว่านิ้วนะยาวพี่ ด้ามไม้ฝักไม้สวยครับ20กว่านิ้วอะพี่25 26 นิ้วได้ครับ 2,000 บาท นี่รูปถ่ายหลวงพ่อทาบ ด้านหลังจานมือด้วยครับพี่ และมีสีพึ่งครับยกชุดเลยครับพี่เอา600 บาทจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกลวยครับเนื้ออัปปาก้าปี21เหรียญนี้600 บาทจ้ะพี่600ครับ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักได้เลยนะ นี่ลูกสะกด ลูกสะกด ลูกสะกด เก่าสวย600 บาท600 บาทจ้ะพี่ ลูกสะกดครับ แพะ เป็นกระดูกกำช้างนะพี่แกะแพะ ด้านล่างเป็นตะกรุดครับพี่อาจารย์เฮง อาจารย์เฮงไพวันศิษย์เอกหลวงพ่อเดิม สวย สวยครับพี่ สวย สวยมากเลยครับพี่เนี่ยสวย สวยจริงๆฮะพร้อมตะกรุดเก่าๆเลยพี่ดูง่ายสวยมาก ผมแบ่งปันนะพี่นะผมเอา700 บาท700สวยจริงๆครับมี2ตัวนะพี่นะนี่ตัวที่1 โอ้ยโทษทีครับสั่นหน่อยนี่ตัวที่สอง โหยโคตรสวยเลยพี่ ดูตะกรุดเก่าๆสายสิญจน์ชานมาก แพะอาจารย์เฮงไพวัน อาจารย์เฮงไพวันนี่ อันนี้ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกด้วยครับ ศิษย์เอกหลวงพ่อเดิมครับ อาจารย์เฮงไพวันก็คนแกะ เนาะคนสร้างเครื่องรางพระต่างๆให้อาจารย์ให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสก นี่ครับ สุดยอด เอา700 บาท700จากตัวที่สอง นี่ผมยังเหลือกำไรอยู่นะ เป็นอะไรเงินโบราณพี่อ่อนๆเลยครับเนี่ยเงินโบราณสวย แนว900 บาทจ้ะพี่หนาใหญ่ ใหญ่หนักเป็นบาทเนี่ยพี่ เป็นเงินโบราณนะ900 บาท เอา900 บาทจ้ะพี่ เอา900 บาทนะจ๊ะ พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์ครับ ขยับไฟนิดนึง นี่ตะโพนนี้ตะโพนงาแกะ เป็นงาแกะพี่สวยเก่า หลวงพ่อเดิมครับ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในโชคลาภตะโพน คือกล้องกังวานไกล งาแกะพ่อเดิมครับ 1,500 บาท 1,500 บาท ผมขายจริงส่งจริงทุกกล่องนะครับ ไลฟ์ยังไง นะครับ ก็ส่งอย่างนั้นเลยนะครับ อาจจะมีช้าบ้างส่งน้อยอาจจะป่วยบ่อยช่วงนี้ครับ แต่ก็ส่งจริงนะ ต้องกราบขอโทษพี่ๆด้วยนะครับแต่จะส่งให้นะครับพี่ นี่ครับ งาแกะครับแกะรูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สวย จานเต็มเลยหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับงาแกะ สวยครับเก่า หายากนะพี่มา 1,500 บาทจ้ะ งาแกะ 1,500 บาทจ้ะพี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับงาแกะ 1,500 บาท อันนี้สิง เป็นกระดูกกรามช้างนะไม่ใช่พี่โทษที อันนี้เป็นเขี้ยวหมูตันแกะ เสือเหลียวหลัง อาจารย์เฮงไพวันนั่นเนี่ยครับสวย สวยครับพี่ ตัวนี้เอา600พอ600 600ครับ600พอครับ ชอบโทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ หลวงพ่อทบพี่หลวงพ่อทบ วัดชุนแดน เก่าสวย หล่อโบราณฐานสูง พ่อทบ 600ครับน่าใช้เก่าเอา600 บาทจ้ะพี่600ครับ พี่ๆท่านไหนชอบพระองค์ไหนทักมาได้โทรมาได้นะ add ไลน์มาได้พี่มีดก็น่าใช้มีดยาวด้วยอย่างยาวเลย อันนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่โตะ เป็นเนื้อผงน้ำมันพี่ หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีครับผงน้ำมัน คมลึกเลย600 บาทจะ600เอา600ครับ600จะพี่จ๋าพี่ชอบพี่ add ไลน์พี่โทรมานะ พี่กุมารดุลลกอาจารย์เจ๊กโอ้โหสุดยอดเก่า เขาอ้อนี่ กุมารดุลลกหรือกุมารดูดซับในหล่อโบราณ เก่าๆครับเบ้าขี้บล็อก อาจารย์เจ๊กวัดเขาตก พัทลุง แป๊บนึงนะ เก่า นี่สวย โชคลาภชั้นหนึ่งเลยพี่ ขึ้นคอกำลังดีเลย หายาก ใครได้ไปโชคดีแน่พี่เอา 1,000 บาทตรงนี้ 1,000 บาท 1,000 บาทจ้ะพี่ ราคานี้ออกต่อก็มีกำไรนะ เขาเล่นกันแพงนะพี่เก่ามากสวย 1,000 บาท นี่หลวงพ่อแวว จังหวัดพิจิตรเอา600หล่อโบราณหลวงพ่อแวว จังหวัดพิจิตรนี่เราไป ดูง่ายๆ600 บาทครับชอบทักมาโทรมา add ไลน์มานะ นี่สวยๆของสวยๆเยอะพี่ ของสวยๆเยอะ อันนี้จอบพี่หลวงพ่อเพชรอุ้ย สุดยอดเลยกระโดดออกจากมือ นี่หลวงพ่อเพชรครับพิมพ์จอบ หลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรเนื้อสำริดเลยหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปลุกเสก พี่เนี่ยสุดยอดแล้ว700พี่700หายาก เอา700 บาทครับ ชอบโทรมา add ไลน์มานะ พระสวยมากครับพี่พระสวยจริง ชุดนี้สวยทุกองค์เลยพี่ มีอาจารย์เจ๊กอาจารย์แจ๊ะ นี่อาจารย์แจ๊ะ ศิษย์เอกหลวงพ่อเงินครับ ครึ่งซีกครึ่งซีก อาจารย์แจ๊ะ ศิษย์เอกหลวงพ่อเงินครับพี่600 600เอา600 600 บาท600 บาทจ้ะ นี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ600 บาทจ้ะพี่600 600 บาทจ้ะพี่ พระปิดตาปู่โต๊ะครับพี่ มีหล่อโบราณหลวงพ่อแจง เก่า เก่ามาก600 บาท600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่ ชอบพี่โทรมาได้ครับพี่ นี่มีหลากหลายนะครับพี่นี่สมเด็จปกโพ นี่เป็นหลวงปู่หมุนนะพี่นะปู่หมุน ผงน้ำมัน สมเด็จปกโพหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนเสกครับพี่ปี42น่าใช้600 บาท600 บาทจากคุณพี่600 บาทจากคุณพี่ พี่ชอบองค์ไหนทักมานะครับโทรมานะครับพี่ อยากขายที่สุดเลยครับชอบอะไรก็โทรมาครับพี่ ส่งจริงทุกรายการนะจ๊ะไม่หลอกกันนะจ๊ะพี่จ๋า นี่พ่อทา ตะกรุดพ่อทา ยังอยู่นะพี่นะยังมีอยู่นะ นี่ครับ พร้อมเหรียญเลย พร้อมเหรียญเลยพี่ชุดนี้700พี่700 700น่าใช้เก่าสวย700 บาท700 บาทจ้ะพี่ EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ